ต้องกล่อมแล้วถ้าชายใหญ่นอนแล้วชายใหญ่ไม่ยอมนอน โอ้ยตายจ้ะ <laughs> พี่บอยออกแล้ว <laughs> คุณหมอ ตัวใหญ่กว่าคุณหมออีก โอ้ยชายใหญ่ จะนอนก็นอนเลย
โอ้
ไม่ได้ดูตัวเลย <laughs> ถามคุณหมอ เรียกรถ ambulance ด่วนเรียกรถหมอด่วน ทับตัวหมอมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ยังจะทับก็ทับเลย
ล้มเลยล้มตัวนอนเลย
จะทับก็ทับเลย
แสบจริงๆ
เพราะเราเคยโดนแล้วยังไงก็ทับก็ทับเลย
เขาทิ้งตัวเลยนะเขาไม่ค่อยๆค่อยๆเขาง่วงอ่ะ
ใช่ ไม่ค่อยๆย่อแต่ก่อนมันค่อยๆย่อ
อ่า
เดี๋ยวนี้ทิ้งตัวลงเลย
คือมีที่นอนแน่ๆ
ยังไงก็มีของนิ่มๆอยู่
อ่า
ที่ตัวเขาแน่ๆ
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่ะตัวเล็กตัวเล็กอย่าลูกอย่าเข้ามาลูก เจ็บหลังเลยอ่ะตัวเล็กบอก เอา
ไม่รู้จะทำไงแล้วครับ เราก็อยากให้กินได้หลายๆอย่าง หมอก็ มาเลือกไป